พี่ยักษ์มาแล้วจ้าเด็กๆ อุ๊ยพี่ยักษ์มา ตัวยอยักษ์ ยอยักษ์เราจะเริ่มเขียนจากหัวของมันเช่นกันนะคะม้วนหัวไปในทิศทางเดียวกับที่ครูเขียนแบบนี้นะคะติดกับเส้นบรรทัดด้านบน เสร็จแล้วโค้งแบบนี้ หยักเข้าไป โค้งกลับออกมา แล้วก็เขียนเส้นตรงแบบนี้นะคะเขียนเส้นตรงแนวนอนให้ชิดกับเส้นบรรทัดด้านล่าง และก็เขียนเส้นตรงแนวตั้งขึ้นไปจนถึงเส้นบรรทัดด้านบนค่ะ เราก็จะได้ตัวยอยักษ์ ซึ่งยอยักษ์ออกเสียงว่ายังไงคะ ยอยักษ์ออกเสียงว่า ยอ เช่นเดียวกับตัวยอหญิงค่ะ ตัวนี้ให้ดูคำใบ้จากรูปก่อนนะคะ ใบ้ให้อีกอย่างหนึ่งว่าตัวนี้เขียนคล้ายๆคอควายแตกต่างกันตรงหลังคาไม่โค้งเหมือนคอควายนะคะแต่จะเหมือนหยักลงไปเหมือนมีอะไรตกใส่อะค่ะ ใช่ค่ะตัวคอคนค่ะ การเขียนคอคนก็เริ่มต้นเขียนเหมือนคอควายเลยนะคะ เรามาเริ่มเขียนกันเลยนะม้วนหัวแบบนี้ ลากเส้นเฉียงขึ้นไป ความแตกต่างอยู่ตรงนี้ค่ะเราต้องหยักหลังคาของคอควายลงไป ก็จะได้เป็นคอคนค่ะ
หอหีบค่ะ การเขียนหอหีบเริ่มต้นเขียนเหมือนทอทหารเลยนะคะ ม้วนหัวกลมๆ แล้วก็ลากลงมา หลังจากนั้นก็เฉียงขึ้นไป แต่เราจะไม่โค้งเลยเหมือนทอทหารนะคะ จะต้องขมวดม้วนหัวที่สองของหอหีบ และก็ได้หอหีบในสมุดแบบครูขวัญเลยค่ะ ส่วนพยัญชนะตัวนี้ครูขวัญว่าคล้ายมอม้าค่ะ ต่างกันที่มอม้าเนี่ย หัวที่สองเขาอยู่ด้านหน้านะคะ แต่ตัวนี้หัวที่สองย้ายไปอยู่ข้างหลังค่ะ นั่นคือตัวนอหนู การเขียนนอหนูเริ่มต้นม้วนหัว แล้วก็ลากเส้นตรงลงมา จากนั้นก็ให้ม้วนหัวที่สองและนี่คือนอหนูของครูขวัญในสมุดค่ะ ตัวต่อไปคล้ายคอระฆังเลยค่ะ แต่เขียนง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือมอม้า การเขียนมอม้า เราไม่ต้องไปหยักหัวให้ยากเหมือนตัวคอระฆังนะคะ เราม้วนหัวกลมๆได้เลยค่ะ เมื่อม้วนหัวกลมๆเสร็จแล้ว ลากลงมาขมวดโค้งแบบนี้ แล้วก็ลากขึ้นไป เราก็จะได้ตัวมอม้าค่ะ และนี่คือมอม้าของครูขวัญค่ะ ตัวนี้ส่วนหัวมาเหมือนขอขวดอีกแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราเขียนมาตั้งสองตัวแล้ว ทั้งขอขวด ทั้งคอระฆัง ตัวนี้ก็คือทอมนโทค่ะ ตัวทอมนโทจะมีส่วนหัวที่เหมือนกับสองตัวก่อนหน้านี้ ม้วนหัวหยักลงไปแบบนี้ แต่ด้านหลังเนี่ยให้เราลากเส้นเฉียงแล้วก็โค้งลงมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นตัวทอมนโท และนี่ก็คือทอมนโทของครูขวัญในสมุดค่ะ
อีกตัวหนึ่งเป็นพยัญชนะที่เขียนต่อจากตัวตอเต่าค่ะ จากภาพก็ต้องเป็นทอผู้เฒ่าใช่ไหมคะ การเขียนทอผู้เฒ่าให้เริ่มต้นจากการเขียนตอเต่ามาก่อนเลยค่ะ อย่างนี้ อย่างนี้ เมื่อเราได้ตัวตอเต่าแล้ว ให้เราม้วนหัวเข้าไปด้านในตอเต่าเหมือนตอนเราม้วนชอเชอเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวทอผู้เฒ่าค่ะ